ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนแบตหมด ทั้งที่ชาร์จไว้ทั้งคืนไหม สมองเบลอๆคิดอะไรไม่ค่อยออก ทั้งที่เมื่อวานยังดีๆอยู่เลยหรือเปล่า เชื่อหรือไม่ว่าฆาตกรเงียบที่ขโมยพลังสมองของคุณไป อาจเป็นพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนนอน และที่น่าตกใจคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไป กำลังส่งผลเสียต่อสมองตัวเองช้าๆโดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่เรื่องของการนอนไม่พอ แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่คุณทำในช่วงเวลาสำคัญก่อนหลับตา พฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่เป็นไรแต่กลับส่งผลร้ายแรงต่อพลังสมอง ความจำและอารมณ์ของคุณในวันถัดไป และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการพัฒนาตัวเอง อยากฉลาดขึ้นเก่งขึ้นเรื่องนี้คือสิ่งที่คุณพลาดไม่ได้เด็ดขาด เพราะสิ่งที่เราจะเปิดโปงกันวันนี้ มันคือความรู้พื้นฐาน ที่จะปลดล็อกศักยภาพสมองของคุณอย่างแท้จริง ทำไมคุณถึงต้องเชื่อเรื่องนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมองยุคใหม่พิสูจน์แล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองค้นพบความลับมากมาย เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองขณะเราหลับ และสิ่งที่ค้นพบก็คือ ช่วงเวลาก่อนนอนมันสำคัญมากๆ ต่อคุณภาพการนอนและการทำงานของสมอง การทำพฤติกรรมบางอย่างในช่วงนี้ เปรียบเหมือนการโยนทรายเข้าเครื่องยนต์ชั้นดีของสมองคุณนั่นเอง ลองคิดตามง่ายๆ ตอนเราหลับสมองเราไม่ได้ปิดสวิตช์ไปด้วย แต่มันกำลังทำงานอย่างหนัก เหมือนมีทีมงานพลังสูงเข้ามาเคลียร์พื้นที่ครั้งใหญ่ ทีมนี้มีหน้าที่หลักๆ คือ เก็บกวาดขยะโปรตีนพิษที่สะสมมาทั้งวัน ซึ่งเป็นตัวการของโรคสมองเสื่อม จัดระเบียบข้อมูลความทรงจำสิ่งที่เรียนรู้มาให้เข้าที่เข้าทาง เหมือนจัดไฟล์ในคอมพิวเตอร์ และซ่อมแซมเซลล์สมองที่สึกหรอ เตรียมพร้อมให้คุณตื่นมาพร้อมสมองที่สดใสในวันใหม่ ทีนี้ถ้าก่อนนอน เราดันไปทำกิจกรรมบางอย่างที่ไปรบกวนการทำงานของทีมนี้ล่ะ ก็เหมือนเราเปิดเพลงเสียงดังลั่นบ้าน ตอนที่ทีมแม่บ้านกำลังถูพื้นจัดของอย่างตั้งใจ ผลคืออะไร ขยะก็เก็บไม่หมดของก็วางระเกะระกะ บ้านก็ไม่สะอาดสมองก็ไม่ได้รับการฟื้นฟูเต็มที่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องพฤติกรรมก่อนนอน มันถึงสำคัญมากและส่งผลต่อชีวิตเรามากกว่าที่คิด คุณอาจจะคิดว่า แค่เล่นมือถือก่อนนอนนิดหน่อยเองจะเป็นอะไรไป หรือกินขนมรอบดึกบ้างก็แค่แก้หิว หรือดื่มกาแฟตอนเย็นก็ยังนอนหลับได้นี่นา แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่มันน่ากลัวกว่านั้นมาก เพราะผลกระทบมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันค่อยๆสะสมเหมือนน้ำหยดลงหินทุกวัน กว่าจะรู้ตัว สมองก็อาจจะล้าเกินแก้หรือสุขภาพก็อาจจะพังไปแล้วก็ได้ วันนี้เราจะมาฉีกหน้ากาก ห้า พฤติกรรมตัวร้ายยอดฮิต ที่คนส่วนใหญ่ทำเป็นประจำก่อนนอน พฤติกรรมที่ดูผิวเผินเหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน แต่เบื้องหลังมันคือการบั่นทอนศักยภาพสมองของคุณอย่างเงียบๆ เตรียมเปิดใจรับฟังให้ดีเพราะคุณอาจพบพฤติกรรมของตัวเอง พฤติกรรมตัวแสบแรกที่ฮิตสุดๆในยุคดิจิตอล จ้องจอสว่างจ้ารับแสงสีฟ้าจากหน้าจอมากเกินไป พฤติกรรมคือการไถฟีดโซเชียล ดูคลิปเล่นเกมแชทหรือทำงานหน้าจอคอมแท็บเล็ตมือถือ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนที่เราตั้งใจจะนอน แสงสีฟ้าจากหน้าจอเหล่านี้ มันไม่ได้แค่ทำให้แสบตา แต่มันไปทำหน้าที่เหมือนตัวขัดขวางบอกสมองเราดังๆว่า เฮ้ยยังไม่มืด ยังเป็นตอนกลางวันอยู่อย่าเพิ่งง่วง สมองที่น่าสงสารของเราก็เลยโดนหลอก ไม่ยอมปล่อยฮอร์โมนง่วงหรือสารชวนง่วงออกมา พอฮอร์โมนง่วงไม่ออกมาหรือออกมาน้อย เราก็เลยหลับยากหรือหลับไม่สนิทสมองก็อดพักผ่อนไปตามระเบียบ ใครเป็นบ้างก่อนนอนต้องขอเช็คข่าวสารขอตอบแชทเพื่อนก่อน นั่นแหละคุณกำลังทำร้ายสมองตัวเองอยู่ ตัวแสบที่สอง มื้อดึกจัดหนักจัดเต็ม ใครสายกินดึกชอบสั่งอาหารออนไลน์ หรือจัดบุฟเฟ่มื้อเย็นสะอิ่มแปลกใกล้เวลานอน ต้องฟังทางนี้เลย การกินอาหารมื้อหนัก โดยเฉพาะของมันของทอดของหวานหรือย่อยยากยากในช่วงเวลาใกล้เข้านอนมันเหมือนการสั่งให้ร่างกายทำงานล่วงเวลา ทั้งที่ควรจะได้พักกระเพาะลำไส้ ต้องมาเร่งเครื่องย่อยอาหารชุดใหญ่น้ำตาลในเลือดก็อาจจะพุ่งสูง ทำให้ร่างกายตื่นตัวยิ่งกว่าเดิมแถมบางคนพบภาวะกรดไหลย้อน นอนก็ไม่สบายตัวพลิกไปพลิกมาแล้วสมองที่ไหน มันจะเข้าสู่โหมดพักผ่อนลึกๆ เพื่อซ่อมแซมตัวเองได้ทันเวลาละจริงไหม ต่อมาตัวแสบที่สาม คาเฟอีนและแอลกอฮอล์เพื่อนรักนักทำลาย หลายคนติดกาแฟชาน้ำอัดลม ต้องดื่มตอนบ่ายแก่ๆหรือตอนเย็นเพื่อให้ตื่นตัวทำงานต่อ รู้ไหมว่าคาเฟอีนเนี่ยมันเหมือนสารกระตุ้น ที่อยู่ในร่างกายเรานานหลายชั่วโมงเลย บางคนดื่มตอนบ่ายสามโมงตีหนึ่งยังตาค้างก็มีมันไปขัดขวางการหลับอย่างจัง ส่วนสายดื่มที่คิดว่าดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อย พอให้กรุ่มๆแล้วจะหลับสบายคุณคิดผิดมากๆ แอลกอฮอล์อาจจะทำให้คุณง่วงและหลับเร็วขึ้นจริง แต่มันคือยานอนหลับปลอมๆ เพราะมันจะทำลายคุณภาพการนอน ในช่วงครึ่งหลังของการหลับอย่างรุนแรง โดยเฉพาะช่วงหลับฝัน ซึ่งสำคัญมากๆต่อการเรียนรู้และความจำ ทำให้ถึงจะนอนหลายชั่วโมง แต่ตื่นมาก็ยังรู้สึกเหมือนสมองเบลอๆไม่สดชื่นอยู่ดี ตัวแสบที่สี่ เบิร์นเอาท์ก่อนเข้านอน หมายถึงการทำกิจกรรมที่มันเข้มข้น ใช้พลังงานเยอะ หรือทำให้เครียดจัดๆก่อนนอน เช่นออกกำลังกายหนัก เคลียร์งานที่ต้องใช้สมองคิดเยอะ ดูหนังผีหนังแอคชั่นตื่นเต้น หรือแม้กระทั่งการทะเลาะกับคนใกล้ตัว เรื่องดราม่าต่างๆในช่วงเวลาใกล้จะนอน กิจกรรมพวกนี้ มันเหมือนการกดปุ่มปล่อยฮอร์โมนเครียดออกมาท่วมร่างกาย หัวใจจะเต้นเร็วขึ้นความดันโลหิตสูงขึ้น สมองจะคิดฟุ้งซ่านไม่หยุดร่างกายจะเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อม สู้หรือหนีไม่ใช่โหมดเตรียมพักผ่อน ใครชอบเอางานมาทำบนเตียงหรือดูข่าวเครียดๆก่อนนอน คุณกำลังปลุกยักษ์ร้ายในตัวให้ตื่น ก่อนจะกล่อมมันนอนนั่นแหละ และตัวแสบสุดท้าย นาฬิกาชีวิตรวนยิ่งกว่าสัญญาณไฟจราจรกรุงเทพ นั่นคือการมีตารางนอนที่ไม่สม่ำเสมอ วันทำงานนอนอีกอย่าง วันหยุดนอนอีกอย่าง เช่น วันจันทร์ถึงศุกร์นอนเที่ยงคืนตื่นหกโมงเช้า พอวันเสาร์อาทิตย์ล่อไปตีสามตื่นเที่ยงวัน ร่างกายเรามีระบบนาฬิกาชีวิตที่ควบคุมการทำงานต่างๆรวมถึงการนอนหลับ เจ้านาฬิกานี้มันชอบความแม่นยำความสม่ำเสมอมากๆ พอเราเปลี่ยนเวลานอนเวลาตื่นมั่วซั่ว มันก็รวนระบบก็เพี้ยนเหมือนเราใช้ชีวิตข้ามเวลาทุกสุดสัปดาห์ ภาวะแบบนี้เรียกว่าอาการเมาเวลาชีวิต คืออาการเหมือนคนเมาเวลาทั้งที่อยู่บ้านไม่ใช่จากการเดินทาง ผลก็คือร่างกายอ่อนเพลียปรับตัวยาก สมองทำงานได้ไม่เต็มร้อยคุณภาพการนอน โดยรวมก็แย่ลงไปอีก ใครเป็นมนุษย์นอนชดเชยวันหยุด ตื่นมาแล้วยังเพลียเพลีย นั่นแหละ ผลงานของนาฬิกาชีวิตที่กำลังประท้วงคุณอยู่ ทีนี้ลองมาดูกันชัดๆว่า ถ้าเรายังปล่อยให้พฤติกรรมทำลายสมองเหล่านี้ดำเนินต่อไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อย แต่มันส่งผลต่อชีวิตเราทั้งระยะสั้นระยะยาวเลยทีเดียว เริ่มจากผลกระทบระยะสั้น ที่หลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่โดยไม่รู้ตัวหรือคิดว่าเป็นเรื่องปกติ อาการตื่นมาแล้วไม่สดชื่นทั้งที่นอนตั้งหลายชั่วโมง อันนี้พบบ่อยสุด อาการสมองตื้อหรือภาวะสมองเบลอ คิดอะไรก็ช้าไปหมด เหมือนมีหมอกลงจัดอยู่ในหัวตลอดเวลา สมาธิสั้นลงอย่างเห็นได้ชัด นั่งทำงานหรือเรียนแป๊บเดียว ใจก็ลอยไปไหนต่อไหนแล้ว อารมณ์แปรปรวนง่ายกลายเป็นคนหัวร้อน หงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายขึ้น ประสิทธิภาพในการทำงานหรือเรียนรู้ลดลง ตัดสินใจผิดพลาดง่ายขึ้นเพราะสมองมันไม่แล่นเท่าเดิม แถมยังส่งผลต่อรูปลักษณ์ภายนอก ทำให้หน้าตาดูอิดโรยใต้ตาคล้ำ ผิวพรรณไม่สดใสดูแก่กว่าวัย นี่แค่ผลกระทบระยะสั้นที่เราสัมผัสได้แบบวันต่อวัน ลองนึกดูสิว่าแค่อาการเหล่านี้มันบั่นทอนความสุข ความสำเร็จและคุณภาพชีวิตเราไปมากแค่ไหนแล้ว โอกาสดีๆที่หลุดลอยไปเพราะสมองไม่พร้อม ความสัมพันธ์ที่แย่ลงเพราะอารมณ์ไม่คงที่ หรือความผิดพลาดในการทำงานที่อาจเกิดจากแค่การนอนที่ไม่ดีคืนเดียว แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือผลกระทบระยะยาว ที่มันสะสมเงียบๆเหมือนระเบิดเวลา การปล่อยให้สมองไม่ได้รับการพักผ่อน และซ่อมแซมอย่างเพียงพอเป็นเวลานานๆ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมอย่างร้ายแรงเลย เริ่มจากระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง ทำให้เราป่วยง่ายขึ้นเป็นหวัดบ่อยติดเชื้อง่าย ส่งผลต่อระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้เสี่ยงต่อภาวะอ้วนลงพุงควบคุมน้ำหนักยากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังยอดฮิต ทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งโรคเหล่านี้ไม่ได้มาเดี่ยวๆ แต่ชอบมาเป็นแพ็กเกจคู่กัน เท่านั้นยังไม่พอสุขภาพจิตก็ได้รับผลกระทบเต็มๆ การนอนไม่ดีต่อเนื่อง สัมพันธ์กับการเพิ่มความเสี่ยงของโรคซึมเศร้า และโรควิตกกังวลอย่างชัดเจน เพราะสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์มันทำงานได้ไม่สมดุลเหมือนเคย และที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่รักสมอง และอยากมีปัญญาที่เฉียบคมไปนานๆ คืองานวิจัยจำนวนมากชี้ชัดว่า การนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพในระยะยาว มันเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อม และโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตได้อย่างน่าตกใจ เพราะสมองไม่สามารถกำจัดของเสีย หรือโปรตีนพิษที่สะสมได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ลองจินตนาการภาพตามดูว่า ถ้าวันหนึ่งเราจำเรื่องราวดีๆในชีวิตไม่ได้ จำหน้าคนที่เรารักไม่ได้ มันคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยใช่ไหม ทั้งหมดนี้อาจเริ่มต้นจากพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนนอนที่เรามองข้ามไปในวันนี้ ดังนั้นการตระหนักรู้และลงมือแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ จึงไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่คือความจำเป็น เพื่อปกป้องสมองทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดของเรา ให้แข็งแรงและใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไปนานๆ อย่ารอให้สายเกินไปอย่ารอให้สุขภาพพังก่อนแล้วค่อยมาแก้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุดพฤติกรรมทำลายสมองเหล่านี้ แล้วหันมาสร้างนิสัยการนอนที่ดีกัน แต่ข่าวดีก็คือมันยังไม่สายเกินไปที่จะแก้ไข เราสามารถกู้คืนพลังสมองและสร้างสุขภาพการนอนที่ดีได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆ มาถึงปฏิบัติการกู้สมองฉบับทำได้จริงที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทแต่ใช้แค่ความตั้งใจ เริ่มจากแก้ปัญหาแสงสีฟ้าจากหน้าจอท้าทายการนอน ง่ายที่สุดคือสร้างเขตปลอดจอ หนึ่งชั่วโมงก่อนเวลาเข้านอนตามที่คุณตั้งใจ วางมือถือแท็บเล็ตปิดทีวีปิดคอมแล้วหากิจกรรมอื่นทำ อ่านหนังสือที่เป็นกระดาษฟังเพลงเบาๆพอดแคสต์สบายๆ เขียนบันทึกจัดห้องนอนให้น่านอน ถ้าจำเป็นต้องใช้จอจริงๆให้เปิดโหมดกลางคืนหรือโหมดถนอมสายตา ลดแสงสีฟ้าลดความสว่างให้สุด เคล็ดลับคือตั้งนาฬิกาเตือนตัวเองเลยว่าถึงเวลาพักจอแล้ว ต่อมาแก้ปัญหามื้อดึกจัดหนัก พยายามกินมื้อเย็นให้เสร็จก่อนเวลานอนอย่างน้อยสามชั่วโมง เลือกอาหารที่ย่อยง่ายไม่หนักท้อง เลี่ยงของทอดของมันของหวานจัดๆ ถ้าเกิดหิวขึ้นมากลางดึกจริงๆลองหาของว่างเบาๆ เช่น นมอุ่นไม่หวานกล้วยสักครึ่งใบหรือถั่วอัลมอนด์นิดหน่อย เคล็ดลับคือการดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอระหว่างวัน จะช่วยลดความอยากอาหารมื้อดึกได้ดีมาก แก้ปัญหาตัวกระตุ้นคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทั้งหลายแก้วสุดท้ายของวัน ไม่ควรดื่มหลังบ่ายสองโมงเย็นหรือเร็วกว่านั้นถ้าคุณไวต่อคาเฟอีน ส่วนแอลกอฮอล์พยายามเลี่ยงให้ห่างจากเวลานอน อย่างน้อยสี่ชั่วโมงหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ดื่มให้น้อยที่สุด เปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าหรือชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีน เช่น ชาคาโมไมล์จะช่วยให้ผ่อนคลายได้ดีกว่า เคล็ดลับคือสังเกตร่างกายตัวเองให้ดี บางคนไวต่อคาเฟอีนมากต้องงดตั้งแต่เที่ยงวันเลยก็มี แก้ปัญหาเบิร์นเอาท์ก่อนนอน สร้างกิจวัตรผ่อนคลายก่อนนอนหรือช่วงพักสมองก่อนนอน สัก สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนนอนทำกิจกรรมที่ช่วยให้ใจสงบลง เช่น อาบน้ำอุ่นๆยืดเส้นยืดสายเบาๆ ฟังเพลงบรรเลงฝึกหายใจลึกๆ หรือลองเขียนสิ่งที่กังวลหรือสิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้ลงในกระดาษ เป็นการเอาขยะความคิดออกจากหัวชั่วคราว เคล็ดลับคือทำให้ห้องนอนเป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนจริงๆ อย่าเอางานความเครียดเข้าไปปนเปเด็ดขาด และสุดท้ายแก้ปัญหานาฬิกาชีวิตรวน พยายามเข้านอนและตื่นนอน ให้เป็นเวลาใกล้เคียงกันทุกๆวันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ บวกลบไม่ควรเกิน สามสิบถึงหกสิบ นาทีแม้จะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ตาม อาจจะตื่นสายได้บ้างเล็กน้อยในวันหยุดแต่ไม่ควรต่างจากวันธรรมดามากเกินไป เคล็ดลับทองคำคือตอนเช้าหลังตื่นนอน พยายามออกไปรับแสงแดดธรรมชาติสัก สิบถึงสิบห้า นาที แสงแดดยามเช้าคือตัวช่วยที่ดีที่สุด ในการตั้งนาฬิกาชีวิตของเราให้กลับมาเดินตรงเวลา หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง หยุดจ้องจอสว่างจ้าอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน สอง เลี่ยงมื้อหนักมื้อดึกกินให้ห่างจากเวลานอนอย่างน้อยสามชั่วโมง สาม งดคาเฟอีนช่วงบ่ายแก่ๆจำกัดหรือเลี่ยงแอลกอฮอล์ก่อนนอน สี่ สร้างช่วงพักสมองก่อนนอนเคลียร์สมองลดความเครียดก่อนเข้านอน ห้า พยายามนอนและตื่นให้เป็นเวลาสม่ำเสมอทุกๆวัน เห็นไหมว่าทางแก้มันไม่ได้ยากเกินความสามารถเลย ไม่ต้องทำทั้งหมดพร้อมกันก็ได้ คืนนี้ลองเลือกแค่หนึ่งอย่างที่คุณคิดว่าทำได้ง่ายที่สุด อาจจะแค่วางมือถือก่อนนอนเร็วขึ้น สามสิบ นาที หรือเปลี่ยนจากกาแฟเย็นตอน สี่โมงเป็นน้ำเปล่าแทน ลองทำต่อเนื่องสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายและสมองของคุณ การนอนที่ดีมีคุณภาพมันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของการมีสมองที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง และชีวิตที่มีความสุข คุณมีพลังที่จะสร้างรากฐานนี้ให้แข็งแกร่งได้เริ่มต้นคืนนี้เลย แล้วคุณละมีพฤติกรรมข้อไหนที่เผลอทำบ่อยๆ หรือคิดว่าจะเริ่มปรับเปลี่ยนข้อไหนก่อนเป็นอันดับแรก หรือถ้ามีเคล็ดลับส่วนตัวในการนอนหลับให้ดีขึ้น อยากจะแบ่งปันสามารถคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนี้ได้เลย ขอให้คืนนี้คุณได้หลับเต็มอิ่มอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตื่นเช้ามาพร้อมกับสมองที่ปลอดโปร่งสดใส และมีพลังเต็มเปี่ยมสำหรับวันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ